เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ
สวัสดี
ตอนนี้เราอยู่กับเกม Be Lost ใช่ไหม
ใช่ครับผม
ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับใครบ้างครับ
ครับผมก็สวัสดีนะครับผมหนึ่งการเวลานะครับมาจากเทเลเนอร์นะฮะเซิร์ฟไทยนะฮะผม
ครับผม อีกคนหนึ่ง
ครับผมผมซุสนะครับหรือซีอุยนะครับมาจากเทเลเนอร์เซิร์ฟไทยนะครับ
ครับ อีกคนหนึ่ง
เปิด RockHell
ครับ แล้วก็ผม Pipe RockHell นะฮะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ อันนี้เป็นเกมของคนไทยนะครับ จากมหาลัยศรีปทุมนะฮะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมของคนไทยสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะ
ครับผมแล้ว
สัตว์
แล้วเดี๋ยว
ก็เกมนี้นะฮะเป็นเอ่อเป็นเกมที่สร้างขึ้นมาจากเค้าโครงเรื่องจริงนะฮะทั้งหมดเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปฟังประวัติกันนะครับว่าเป็นยังไง
ครับ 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 เดี๋ยว
นะฮะ
แล้วอย่างหนึ่งไม่ต้องสงสัยไม่ต้องสงสัยครับว่าทำไมมากันเยอะนะครับ
ครับผม
กลัว
ผู้ชายสามคนตุ๊ดแตกหมดแล้ว
<laughs> กลัว
<laughs>
นี่อยู่กันสี่คนนะประมาณ
ไอ้มาสี่คน
อ่ะมา
ครับผม
อ้าว
ต้องย้ำก่อนนะฮะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะ
ครับ
มาจากเค้าโครงเรื่องจริงนะฮะ
เหตุการณ์นี้สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริง คดีฆาตกรรมปีพศ
สอง
สองห้าห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
อืม
อ่ะบีต่อเลย
หนุ่มก่อโศกนาฏกรรมฆ่าโหดห้าศพพบเพียงสี่ศพ
เอ้ย มา เราจะเริ่มเล่นกันแล้ว
อีกหนึ่งศพยังคงเป็นปริศนาจนทุกวันนี้
มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
เพิ่มนิดหน่อย
โอเค เพื่อความ เพื่อความสนุก
อุ้ย
นะวันนี้นะฮะเราก็มาโผล่กันที่นะฮะที่ไหน
เป็น
โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
ครับ
เออ มีม่านด้วย
ที่แถวศรีปทุมนะฮะก็เป็นโรงพยาบาลเก่าเนาะ
ใช่เหรอ
เก่าหรือเปล่าเหมือนกับมันไม่ใช่
มีห้อง
<laughs> อะไร
โรงพยาบาลเก่าแต่ว่ามันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นเบื้องหลังเป็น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 เรื่อง
ที่รักถ้าตื่นแล้วอะไรเนี่ยอย่าลืมซื้อน้ำ
หนูกิน
เป็นเป็นเบื้องหลังเนาะมันเป็นเบื้องหลังอ่าตอนกลางคืนนะฮะว่าไม่มีใครอยู่จะเป็นยังไงนะฮะ
อืม ใช่
โรงพยาบาลเป็นยังไงนะฮะถ้าไม่มีใครอยู่นะครับ
อ่ะ มา ตอนนี้เราอยู่ใน อ่า น่าจะเป็นโรงพยาบาลนะฮะ
โรงพยาบาลนะครับตอนนี้อยู่ข้างหน้าห้องห้าศูนย์สี่นะฮะ
ครับ
โอ้ เสียงเท้าหนักแน่นมาก
ครับ
นี่ห้าศูนย์สามครับ อันนี้คืออะไรครับบีท
ตรงนี้นะฮะก็เป็นประเภทของคุณประโยชน์ของเห็ดนะฮะว่าดียังไงเห็ดอะไรดีกว่านะมีเห็ดหลินจือด้วยนะฮะเนี่ยเห็ดมิริตะเกะนะฮะ
อ่า มีเห็ดอ๋อ
เห็ดแปะเกี๊ยะเห็ด
มัน นี่บีทมันเป็นมันมี
เห็ดผักจื้อเห็ดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยครับเยอะแยะ
มันมีไอเนี่ย ไอเห็ดพิษ
เห็ดกินได้กับเห็ดกินไม่ได้ฮะก็มีบอกฮะ
เออ เอ้า เดินไม่ได้ โอเค เดี๋ยวละ
กูนอนรอละเฮียไม่ไหว
โอ้ย เอาเฮ้ย อันนี้คืออะไร เดี๋ยวนะ
โอ้ย
โอ้ย เมาส์ค้าง <laughs> คีย์บอร์ดค้าง แป๊บนึงนะฮะ เฮ้ย คีย์บอร์ดค้าง ทำไมมันเดินเองอะ เฮ้ย
มึงอย่านะอย่าเล่นพี่เลนนะ
ไม่ได้เล่น คีย์บอร์ดมันค้างพี่ ผมบอกอยู่ มันดับดับติดติดๆอะ เวลาแชร์ แชร์หน้าจออะ
นำศีรษะของศพสองพี่น้องที่เสียชีวิตจากการจมน้ำไปทำพิธีทางไสยศาสตร์
อ๋ออันนี้คือการดูแลรักษาในโรงพยาบาลนะครับ อันนี้เป็นอะไรเอ่ย ไข้หวัดใหญ่ อ๋อ
นำมาทำพิธีกรรมขอหวย
ค่าประหยัดปีสองพันเก้านะฮะ อืมเอ้ยแต่มันค่าประหยัดสองพันสิบไม่ใช่ไงวะ
นะคะก็ประกอบ พิธีกรรมเมื่อ สิบสี่
อืม
มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ ก่อนที่จะนำกะโหลกศีรษะมาทำพิธีถ่วงน้ำในแหล่งน้ำหนองหาน
อันนี้เป็นช่องสาม รายการข่าววันใหม่
ใกล้กับที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเชียงแหวงนะ
ลองฟังไหม
ฟังฟังดูฟังดูแป๊บหนึ่ง
คะก็มีพระอุ่นเป็นผู้สั่งการ แล้วก็ได้นำศีรษะของสองพี่น้องโยนไปคนละฝั่ง ทั้งซ้ายทั้งขวา ขณะที่ก่อนโยน พระอุ่นก็ใช้มีดหมอเนี่ยกรีดบริเวณหน้าผากของกะโหลกทั้งสอง เพื่อนำหน้าผากไปทำพิธีทางไสยศาสตร์อีกที่หนึ่ง จากนั้นพลตำรวจเอกเรืองศักดิ์ก็ขอกำลังเจ้าหน้าที่มูลนิธิสว่างอุดรนำชุดประดาน้ำไปงมหากะโหลกศีรษะ โดยมีนายขุนทองเป็นผู้ที่ชี้
อ่ะพอพอ
พอเถอะ
จุดค่ะ นายไพรีสมจิตผู้ใหญ่บ้านหมู่สองนะคะบอกว่ารู้สึกรับไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มา อันนี้เป็น อ่าบอกชั้นใช่ไหมบีท
ใช่ใช่
ก่อนหน้านี้มีพระธุดงค์
ทันตกรรม
ชั้นสี่ชั้นสามชั้นสอง
เดินทางมาปักกลดอยู่ภายในหมู่บ้าน แต่
ชั้น
อืม
เนื่องจากมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
สี่เป็นอ่าแพทย์แผนไทยนะครับชั้นที่สามเป็น
อวดอ้างไสยศาสตร์นะคะอิทธิฤทธิ์
เอ่อวางแผนครอบครัวฝากครรภ์
ต่างๆ
อะไรต่างๆนะครับส่วนชั้นสองจะเป็นหอ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะมีส่วนรู้เห็นกับการขโมยศพของเด็กสองพี่น้อง
หอผู้ป่วย
ครับ
หอเออหอผู้ป่วยนอนอ่ะเอาเฮ้ย
ที่ถูกขุดแล้วก็ตัดเอากะโหลกศีรษะออกไปทั้งสองศพ
ไม่เอาอ่ะจะไปทางเนี้ย
ตอนนี้ตำรวจเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานขออนุมัติหมายจับพระอุ่นและพวกทั้งสาม
ออกไปไม่ได้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องแปลกนะคะเพราะว่า
ก็ทางเขาค่อยบังคับมันจะไปทางนี้อยู่แล้วใช่ไหม เราลองดูก่อน ไปทางที่แหวกแนว
อืม
อ่ะ นี่ชั้นห้าอยู่นะฮะ
อืม
ชั้นสี่จะเป็นไอ้นี่ปะ ชั้นสี่อะไรนะลืมแล้วอะ
นี่เราไปชั้นสามไม่ใช่เหรอหรือยังไง
เดี๋ยวเรากดก่อน
อ่าชั้นสี่
เออ
เอ้ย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 
เอา เอาแล้วไง อืม ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ต้องตั้งสติครับ ตอนนี้ เออ
เราลงมาชั้นสามเหมือนเดิม
ชั้นสาม
อืม
มาแล้วมา
โอ้
โอ้โหแม่งมืดตึ๊บเลยเว้ยเออ
แล้ว
โอ้ย มันเดินเองอะ
ได้ยินไหมมาแล้ว
ได้ยินฮะ ได้ยินฮะ
ชัดเจนฮะ ควรปิดไฟยัง
โอเค
เออ
มา เรา เราจะลุยกันเลยนะครับ
ครับผม
อ๋อ พี่การปิดไฟแล้วใช่ไหม
ปิดแล้วกูจะนอนแล้วเนี่ย
ทางออก ทางออก
ครับ
ไปอย่ากินนะ
จะนอนแล้ว
เออ โอเคครับ เราต้องตั้งสติครับ ตั้งสติ
อยู่กับไปต้องสตรอง
มา นี่เป็นอะไรเนี่ย
อ่าวิธีการล้างมือ อย่างถูกวิธีนะฮะของกรมกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
ใช้อยู่
โอเค
เดินอย่างช้าๆนะครับ
ผมอยากจะวิ่งนะพี่ แต่มันวิ่งไม่ได้ ให้เดินอย่างเดียว เหมือนกับ เหมือนกับว่ามันจะเคลื่อนที่ไปเองด้วยนะ
อืม
เออ โอ้นี่เป็นภาพวิวใช่ไหมบีทเฮ้ย
ใช่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเราต้องเฮ้ยตามเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮีย เฮ้ยเฮ้ย
อ่า
ปีศาจ
มาครับทางไหนต่อ อ๋อโอ้โหเปิดประตูให้ด้วยขอบคุณครับ
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
โอ้โหทางมันมืดๆแต่มันจะมืดไปไหนวะโรงพยาบาลนะเนี่ย
ไปทางนี้ เฮ้ยทางออก
โอ้โหเปิดเอง
เฮ้ยเสียงอะไร
อือหือ
ทางนี้ปะ อ๋อค้างค้าง เออเสียงอะไรทำไมเสียงอะไรดังจังเลยอะ ฮัลโหล ฮัลโหล
เสียงทีวีใครเข้าอ่ะเสียงทีวีใครเข้า
ทีวีทีวีเข้า โอเค
คือเราเอง
มาต่อกัน
สร้างบรรยากาศให้ใช่ไหม
อย่าเลยแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วเฮ้ย
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลย เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้
เฮ้ย
อุ้ย
สัสเฮ้ยอี
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เดินเองอะ
เหี้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า อยู่ไหนอะ เฮ้ยอยู่ไหน
โอ้ยหัวใจจะวาย
เฮ้ยเอ้า
ทำไมมันมืดอ่ะ
มาแล้ว โผล่ไหนอะ เหมือน
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ยเวน
เอาไง
เดินต่อไป
แป๊บนึงขอตั้งสติก่อน
<laughs> เอาจตุคามห้อยไปด้วยนะจตุคามห้อยไปด้วยนะฮะ
เปิดเพลงตุ๊กแกดิ
เราอยู่กันกี่คน
โอ้ยสาสามสี่คนน่ะไปกลัวเราสี่คนแต่คนเดิน
พร้อมมาอยู่กันสามคนปะลุย
เราด้วย
เออไปวิ่งเลยวิ่ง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 
ดูอยู่
เอ้าใครเคาะเออ
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
ขนลุกแล้ว โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดเองด้วย ดูก่อนดูก่อนมีอะไรปะวะค่อยๆเข้ามุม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 กระแซะกระแซะกระแซะ
เข้ามุม
โอเค
เฮ้ย
โอ้ไม่มี
ชิดในอ่ะชิดใน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอไม่ขอไม่ ขอหันหลังไป ทางไหนวะซ้ายซ้ายหรือขวา
ขวาแล้วกัน
ซ้าย
ขวาดีกว่าขวามักโชคดี
อ้ ยโชคดี
ซ้ายซ้าย
ตู้เปิด โอ้ย
โอ้เดี๋ยวหมาข้างบ้านกูเห่าด้วยโอ้
เหมือนเดิมครับสเต็ปเดิมถอยหลังเข้า
จังหวะที่สามสเต็ปเดิมคือวิ่งหนีแล้ว
โอ้ยหันทางไหนไม่ไหว
ซ้ายซ้าย
ขวาซ้าย อ๋อโอเค พี่การดีมากพี่ แล้วทางข้างหลังมีอะไรอ่ะอ๋อทางตัน โอเค เราลุยกันเลยนะครับ
วันนี้จะมาดู Pipe RockHell กรีดกันนะครับ
เออ เสียงอะไรอ่ะ โอ้ยขนลุก
เฮ้ย
เฮ้ย
เหี้ย
ไม่กล้าเดินเลยอ่ะ
อืม
เฮีย
พระเจ้าจอร์จ
โอ้ย ไอคนเล่นนี่น่ากลัวสุด
เดินไปดูเด็กหน่อยดิ
เฮ้ยเด็กเป็นไรอ่ะ
โอ้ย
งอแง
อะไรอ่ะเฮ้ย โอ้ยขนลุกอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เด็กเหรอบิ๊ด
เอ้ยทำไมเป็นภาพแบบเนี้ย
เออ
ห้องผ่าตัดเหรอ
โอ้ยขนลุกอ่ะ กลัวจริงนะเนี่ย
เป็นห้องผ่าตัดเหรอเนี่ย
อืม เอ้ย โอ้ย
เออเออ
เอาไง
เข้าไป
มา เราต้องสตรอง ไป ไม่ต้องสตรอง
เฮ้ย
วิ่งต่อไปเฮ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ปั๊บ
โอ้สตรอง
เหี้ย เข้าไปดูมันเข้าไปดูท้ายมันเข้าไปดูท้ายมัน
โอ้โหบันไดทางลงครับ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยทำไมไปเองอะ
โอ้เชส
เฮ้ยมันเดินไปเอง
โอ้
เฮ้ยเดินถอยหลังโอเคมาแล้วได้แล้ว เฮ้ย หลอนแล้วครับ โอ้ยทำไมมันเดินไปเองวะเนี่ยเฮ้ยไปไหนไม่ได้เลยอะ
อือหือ
ขนลุกแล้วอ่ะ
เอออยู่ในมุมนี้ก่อนอยู่ในมุมมืดก่อนอยู่ในมุมมืดเราปลอดภัย
เฮ้ย โอเค โอ้ยเดินไม่ได้อะโอเคเดินแล้วเฮ้ยเฮ้ย โอเคได้แล้ว เฮ้ยทำไมเลื่อนลงเลื่อนลงไม่ได้อะ
มันลงของมันเองอ่ะ
เฮ้ย โอเคมาต้องสตอง ตองเข้าไว้
ต้องสตอง
มันมันเลื่อนลงไม่ได้เนี่ย ทางไหนอะ
ไปอยู่กับเฟิร์นต้องสตอง
เออ
ไอ้เหี้ยมันเหมือนโรงพยาบาลร้างเลยวะ
เข้า
ไอ้แต่ทีวียังเปิดอยู่อ่ะ
บาลานซ์นะ
มายังไงก็ต้องเข้าครับเราต้องสตองสตอง
แต่ทีวียังเปิดอยู่
ไปบ้านหนูเลยพี่เอ้ย
มา ต้องสตอง เสียงอะไร
ไม่ยิ่งกว่าเทเลทอบบี้อีกเกมเหี้ย
เหมือน เหมือน เหมือนได้ยิน
เทเลดับบี้
เหมือนได้ยินเสียงโซ่อะ
อืม
ได้ยินไหม
เห็นคนลากโซ่เหรอ
ไม่เป็นไรครับเราต้องสตองครับ ต้องสตองเข้าไว้ โอ้ยเดี๋ยว
อยู่กับเฟิร์นต้องสตองนะไปจ๋า
ครับผม ครับผมเอาไปไหนอะเออ
ห้องผ่าตัดห้องผ่าตัด
ไปจ๋า
สตองไป เอาไม่เดินนะ
อย่างนี้สตอง
โอเครอแป๊บนึงนะฮะ ขอทำสมาธิก่อนมาสตองไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เดิน เร็วสตอง
นั่นเลยอ่ะ
อะไรวะ
เป็นกูกูจะเกียร์หมา
โอ้ยขนลุก โอ้โหยอะไรเนี่ยรถเข็น
อุ้ยอันนี้แหละครับเด็ด
เอ้ยเฮ้ยถอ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 ย
เออ เออ
ถอย
ถอยไม่ได้มันเดินเข้าไปเอง
ไปเดินมา
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยมันถอยมันถอย
ถอย
เฮ้ย
เดินมาไปเดินมา
เอาไงอะเดินไหม
ถอยถอยก่อนถอยนะจะตั้งสติก่อน
เดินมาเดินมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปก่อน ชีฟกลับไม่ได้ด้วย โอ้โห พร้อมยังทุกคน
นะ
เออ
พร้อมพร้อม
เราจะสตองไปด้วยกัน
ไป
ไป
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ย
ไปไป
ฮะ
ถึงจะจบเกมยังไงมึงก็ต้องตายอยู่ดี
โอ้
ฮะ
นี่เป็นเกมแรก ที่เล่นเกมผี
ไปถึงไหนแล้ว
ตรงรถเข็น
ใจสูบฉีดแรงมากครับตุตับตุตับตุตับครับ
ทางไหน ให้ไปทางไหนแล้ว บีทเอาไงบีทลุยนะ
เฮ้ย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 เมื่อกี้อะไรวะ
เดินเข้าไปหาเดินเข้าไปหาเลยเดินเข้าไปหา
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
ยังไงบีทเข้าเข้ายังไงเราจะเข้าหันหลังหรือว่าไง
ค่อยค่อยแวกไปก็ได้
งั้นเรา
แวกข้างแวกข้าง
งั้นเราเดินถอยหลังแล้วกัน
จะบ้าเหรอเผื่อมันอยู่ข้างหลังเราว่ะ
ไม่เป็นไรเราหันไปเลยนะ มา
เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปหามันเลย
เฮ้ยพึบ
ไม่มี
อ๋อไม่มีครับรอดไป
เฮ้ย
อุ้ยเสียง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ มันจะมีอารมณ์ประกอบลูกอยู่วะเนี่ยโอ้ ไม่รู้จักหลับไม่จักนอน
โอ้ยน่ากลัวจริงอะ
วันเนี้ยจะนอนหลับผมว่าคืนนี้
เอ้ยสตอง เฮ้ยทางตัน เออ โอ้โหเข้าไปในเนี้ยเอาวะ โอ้ยบีท บีทพร้อมยังเสียงอะไรทำไมมันดังจังเลย
เออ
เสียงเหมือนพระสวดอะ
หืม
เสียงทีวีเข้าดังเกินเนี่ย
ทีวีบ้านหนูอะนะ เนี่ยบอกทีวี
ก่อน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
ทางไหน
เฮ้ย
มันเข้าไมค์
อะ
เฮ้ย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 
ไป ไป
เฮ้ย
ทางไหนประตูไหน
เฮ้ย ประตูซ้ายซ้ายก่อนผมเชื่อในความซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
เออ ปิดประ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่ปิดเองไอ้สัตว์
เฮ้ย
มาลุย เฮ้ยมันมืด
แว็กแว็กก่อนแว็กก่อนเออ
บีททางไหนบีท
ซ้ายเสมอ
อ่าสตองสตอง
เฮ้ยเอาไว้เดินตรง
ต้องสตองครับ เราต้องสตองครับ ประตูนี้แน่นอนบีท มาต่อนะ มา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ยอย่าทำกันอย่างนี้สิครับ
เดินเข้าไปเลยเดินเข้าไปเลย เป็นลางสังหรณ์
บีทเราคิดเหมือนกันใช่ไหม
อืม
เออ
แบบนี้
นี่เหมือนเป็นห้อง ห้องยานะครับ
ห้องยา เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อุ้ยเหี้ยวัดวัด
สัตว์อะไรวะ
โอ้โหผิดทางเลยสตองครับไป เราต้องกล้าครับเราเป็นผู้ชายนะครับ
โอ้โหไปอย่ากรีดนะ
เออมันเลือดเองอะ
ฮะไปบีทเราต้องกล้าครับ
ยัง เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยถอยถอย
ถอย
ถอยก่อน เฮ้ยอะไรวะ
ไปไปต่อนะฮะ เราพักหยุดพักแป๊บเดียวครับประตูเปิดมา
คุณป้าจ่ายยาไปต้องทำอย่างนี้กับผมปะวะ แม่ง
โอ้โหครับทางนี้แน่นอน โอ้โหทางตรงครับไปครับ
ออกจากโรงพยาบาลตรงไหนวะเนี่ยยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไป ไป อย่ามีอะไรโผล่มานะ เฮ้ยทาง
โอ้
เฮ้ยเหมือนทางเดิมหรือเปล่าเนี่ย
ห้องดับจิต
ใช่ปะ
ทางลงบันไดอะเลื่อนลง
เรากำลังไปห้องดับจิต
เอ้ยทางเดิมเหรอเนี่ย เหมือนทางเดิมนะ
เรากำลังลงไปที่ห้องดับจิต
ถ้าลงถ้าลงถ้าลงไปก็ดีแล้วมันจะได้แบบหาทางออกได้ ถ้าอยู่ทางซ้าย
โอ้มา ไปบีท มา
Find a home find a home
มีใครอยู่ไหม
เราเราอยู่เราอยู่
โอเคขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยพูดหน่อยน่ากลัว
อิ
อยู่อยู่
ว
อยู่
โอเค ไปกันต่อนะครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหนีหนี
เฮ้ย
หนี อ้าว
สี่คูณร้อย
เฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
เฮ้ย
วิ่ง
ไป
อ้ายวิ่งวิ่งดิวะ
ไป ไป
วิ่งวิ่งวิ่ง หนีหนี
เออ
เฮ้ย
เออ
ทำไมเราหนี
ไปหนีเลยไปหนีหนี
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
เออ
โอ้
โอ้
เออ
ย ยับ
เออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เออ
เอ้ย
เออ โอ้
จบ
โอ้ โอ้
โอ้
ตายก็ตาย
อ๋อเพลงนางนาคบีทกล่อมลูกที่เราได้ยินกันอ่ะ
เออ
โหน่ากลัวมาก
โอ้
จากมหาลัยศรีปทุมนะฮะ
โอ้โหจะวายตาย
โอ้ย
โอเค
โอ้ย
เออ
จะลองอีกรอบไหมฮะ
โอ้
พอแล้ว
สาดกินพอดีพอ
เฮ้ยไปอีกแล้วมึงดินะ
เล่นอีกรอบนึงก็กลัวครับ
ฮะ
<laughs> โอเคนะฮะก็เป็นเกมที่น่ากลัวมากๆเลย นะฮะ
เออ
เพราะผมเนี่ยเพิ่งเล่นเกมเพิ่งเล่นยอมรับเลยนะว่าเกมผีเนี่ยเพิ่งเล่นเกมนี้เกมแรกเลย
วาย เดฟเฟเดสยังไม่น่ากลัวขนาดนี้ไง
โอ้ย
อืมไม่เคยเล่นด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็น cast เกมแรกเกม
เดฟเฟเดสยังไม่ผีมันล่องหนไม่ได้ใช่ป่ะ
นอก อืมนอกจากเทล
มันน่ากลัว
น่ากลัวมากนะครับสุดยอดมากเลยคนไทยสร้างนะครับ ก็เดี๋ยว เอาเป็นว่าเราขอสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันสำหรับ คน สำหรับบีทก่อนเลยคนแรก เป็นยังไงบ้างครับ
ครับเผาผลาญแคลอรี่ได้เยอะเลยครับ
ครับขนลุกอะแล้วเรื่องของเรื่องคือเราปิดไฟเล่นกัน
ใช่ครับมัน มันไม่มันแตกต่างจากผีจริงไปเยอะเลยแต่มันก็นั่นแหละโอเค
<laughs> น่ากลัวพี่การพี่การว่าไงพี่การกรี๊ดเลยเมื่อกี้
น่ากลัว
ไม่ไหวอะกูอยากนอนแล้วตอน
ก็ตูแตกเลย นอนนอนได้แล้ว
ไปพอครับวันนี้ก็นอนหลับฝันดีทุกคนนะครับ
ฝันดีบ้าอะไรเงี้ย
บ้าแหละ
ครับโอเค
เออ
ส่วน
ไปแล้ว
กูก็